ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ พุทธศาสนิกชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับในเรื่องการบันทึกเสียงธรรมในตอนนี้ก็จะได้ กล่าวถึงเรื่อง กรรมฐานในชีวิตประจำวันเป็นตอนที่สี่ จากเดิมที่ได้เคย บันทึกเอาไว้แล้วเรื่องกรรมฐานที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวัน ในตอนที่หนึ่ง สอง และก็สาม ตอนแรกก็กล่าวถึงเรื่องมรณานุสติกรรมฐาน ว่าด้วยเรื่องของการระลึกถึงความตาย มีคุณความดีอย่างไร ก็คือทำให้เราได้สติ ทำให้เราไม่ประมาทในชีวิต ตอนที่สองก็พูดถึงเรื่องของเทวตานุสติกรรมฐาน การระลึกถึงคุณความดีของเทวดา การเป็นมิตรกับเทวดาการทำบุญให้เทวดาการระลึกถึงเทวดาเทวดาก็เป็นมิตรกับเรา ตอนที่สามก็ว่าด้วยเรื่องของ พุทธานุสติกรรมฐานคือระลึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้า โดยมาผูกโยงกับ เรื่องของ ยันเกราะเพชร ซึ่งเป็น บทอิติปิโสพุทธคุณ ตามตำราของพระร่วงเจ้าชาวสวรรคโลกสุโขทัย ซึ่งมีมาในตำนานพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงก็ได้กล่าวไว้ เล่าให้ลูกหลานฟังให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง ว่า หลวงปู่ปานวัดบางนมโคนั้นท่านได้ ตำราพระร่วงเจ้าสืบต่อมาจากท่านอาจารย์แจงซึ่งเป็นชาวสวรรคโลกสุโขทัย พระร่วงเจ้านั้นท่านได้สร้างยันมหาวิชัยสงคราม แล้วก็มียันเกราะเพชร อยู่ที่ยอดของยันพิชัยสงครามด้วยเป็นยันออกศึกสมัยโบราณ อิติปิโสพุทธคุณว่าด้วยเรื่องของคุณความดีของพระพุทธเจ้านั้น พระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ผู้ทรงคุณงามความดีก็ได้นำมาผูกเป็นรูปยันสี่เหลี่ยม โดยเขียนเป็นอักขระขอมแล้วก็โยง โยงไขว้เป็นตาข่ายตามแบบสูตรของการทำยัน ในเรื่องของกรรมฐานในชีวิตประจำวันตอนที่สามนี่ก็ได้พูดถึงเรื่องพุทธานุสติกรรมฐานโยงมาถึงเรื่องของยันเกราะเพชร ซึ่งหลวงปู่ปานได้ถ่ายทอดต่อมาถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง สำหรับในตอนที่สี่กรรมฐานในชีวิตประจำวัน ก็จะกล่าวถึงเรื่องที่คล้ายคลึงกับสืบเนื่องมาจากตอนที่สามแต่ว่าด้วยเรื่องของ สังฆานุสติกรรมฐาน ก็คือการระลึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สามสิบสาม เป็นต้นมา จนกระทั่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อาตมาภาพก็ได้ เริ่มทำการศึกษาความรู้ศึกษากรรมฐาน จากคำสอนของหลวงพ่อ จากการฟัง จากการอ่านจากการที่ได้รับฟังจากบุคคลอื่นอย่างนี้เป็นต้น ก็มีโอกาสได้พบหลวงพ่ออยู่สามปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งได้เริ่มรู้จักรู้จักจากเพื่อนซึ่ง ชื่อว่านายวันชัย หรือว่านายกรสนประเทศเป็นคนศรีสัชนาลัย แล้วก็มอบเหรียญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ รุ่นต่ออายุทำบุญต่ออายุปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วข้างหลังเป็นยันกรอบเพชรมา จากนั้นตั้งแต่ปี สามสาม สามสี่ สามห้า สามปีก็ได้ไปไปมามาไปศึกษากรรมฐานไปอยู่พักปฏิบัติกรรมฐานที่วัดท่าซุงเรื่อยๆก็ด้วยความที่มีความศรัทธาในหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งได้อ่านจากหนังสือประวัติหลวงปู่ปานวัดบางนมโครุ่นเก่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้รับหนังสือตกทอดกันมาเป็นหนังสือเก่าๆก็มาอ่านก็ทำให้เกิดความศรัทธาในครูบาอาจารย์ว่าในสมัยก่อนเนี่ยพระสงฆ์ที่ท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นมีอยู่มาก ประวัติของท่านก็มีจารึกไว้บ้างเล่าสู่กันฟังแบบเป็นตำนานบ้าง แต่ในประวัติหลวงปู่ปานวัดบางนมโคที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่านั้น ท่านได้ประสบพบเจอมาเองท่านมาเล่าไว้แล้วก็บันทึกลงในหนังสือ อาตมาได้อ่านแล้วก็เกิดความศรัทธาในคุณความดีของพระสงฆ์ มันเป็นสังฆานุสติกรรมฐานที่เกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่รู้ว่านั่นคือกรรมฐาน การระลึกถึงอยู่ในใจ ว่าเออเราเคารพหลวงปู่ปานนะหลวงปู่ปานเป็นผู้ทรงอภิญญาสมาบัติเป็นพระสงฆ์ที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ทรงสมาธิจิตดีเป็นครูกรรมฐานเป็นครูสอนบาลีนึกถึงความดีของท่านอย่างนี้ก็ มันก็เกิดความปลื้มปีติใจ ใจมันนึกถึงท่านอยู่เรื่อยๆก็ อย่างนี้เรียกว่า สังฆานุสติกรรมฐานโดยที่เราไม่รู้ตัวการนับถือหลวงปู่ปานก็ทำให้เรานับถือหลวงพ่อฤาษีลิงดำมากขึ้นเพราะว่า หลวงปู่ปานมีวิชาการความรู้อะไรก็ถ่ายทอดต่อมายังหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ซึ่งอาจจะไม่หมดแต่ก็ ก็ต้องถือว่าหลวงพ่อฤาษีนั้นท่านเป็น ครูบาอาจารย์ที่ได้รับการถ่ายทอดและมีชื่อเสียงที่สุดในยุคปัจจุบันในนามศิษย์หลวงปู่ปานวัดบางนมโค และจากนั้นหลวงหลวงพ่อฤาษีท่านก็ได้คุยถึงเรื่องของหลวงพ่อปั้นหลวงพ่อสุนหลวงพ่อจงหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อนงอย่างนี้เป็นต้น คุยฟัง หลายองค์ ว่าเป็นพระปฏิบัติดีอยู่ในศีลมีความ ศรัทธาในการปฏิบัติกรรมฐาน เป็นผู้มีสติปัญญาดี สติปัญญาดีในทางธรรมนี่หมายถึงว่าท่านสามารถตัดกิเลสได้เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงปัญญาสมาบัติ พอได้ฟังประวัติได้อ่านประวัติได้ศึกษาประวัติแล้วก็ทำให้เกิดความศรัทธา ความศรัทธาประการหนึ่งก็คือศรัทธาในความสามารถขององค์ท่าน ทำไมหลวงปู่องค์นั้นองค์นี้จึง มีอิทธิปาฏิหาริย์มากขนาดนี้ ทำไมหลวงปู่องค์นั้นนี้จึงได้รับการสักการะจากญาติโยมมากมายขนาดนี้ หลวงปู่องค์นั้นนี้ทำไมถึงสร้างวัดสร้างวาได้ใหญ่โตขนาดนี้ บทสรุปก็คือ ความดีของท่านนั่นเอง ความดีของพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ความดีที่ ได้มาจากการเจริญกรรมฐาน ทำให้เกิดความศรัทธา ความศรัทธาก็นำมาซึ่งปาฏิหาริย์ต่างๆมากมายนำมาซึ่งความสำเร็จมากมาย สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการเจริญกรรมฐาน ไปในตัวโดยปริยายโดยที่ ผู้ที่ศรัทธานั้นไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังเจริญกรรมฐานอยู่ การระลึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์ที่เราเคารพบูชาที่เราเคารพนับถือ นึกถึงท่านอยู่เรื่อยๆใจมันจะเกิดความ ปลื้มปิติใจจะเกิดความรู้สึกดีอิ่มเอมเปรมใจ ทำให้จิตใจผ่องใส อย่างนี้เรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐานการระลึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์ ซึ่งเป็นกรรมฐานกองหนึ่งในอนุสติสิบประการ อยู่ในกรรมฐานสี่สิบ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งในขณะนั้นก็ หลังจากที่ได้ เดินทางไปไปมามาศึกษา ข้อวัดปฏิบัติธรรมศึกษาความรู้ต่างๆจากสำนักวัดท่าซุงจนกระทั่งหลวงพ่อท่านมรณภาพใน วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที ท่านมรณภาพแล้วก็ ยังมีโอกาสได้ไปวัดท่าซุงเรื่อยๆยิ่งหลวงพ่อมรณภาพเราก็ยิ่งต้องขวนขวายฟังเทปฟังเสียงคำสอนท่านมากขึ้น ต้องยิ่งขวนขวายในการหาหนังสือตำราของท่านมาอ่านมากขึ้นเพราะว่า เราไม่มีองค์ท่านมาเป็นผู้เทศผู้บรรยายผู้สอนให้เราฟังเหมือนแต่เก่าก่อนแล้ว ก็ยิ่งศึกษาให้มากขึ้นก็ยิ่งได้รู้อะไรต่างๆมากขึ้นไปเรื่อยๆความที่เราตัวเราเองเป็นบุคคลที่ชอบในเรื่องของ สมาธิภาวนาแล้วก็ในเรื่องของความสามารถพิเศษทางจิต พูดง่ายๆคือในเรื่องของอภิญญาสมาบัติแล้วก็เรื่องของทิพจักขุญาณ อาตมาภาพมีความสนใจชอบจริงๆตั้งแต่สมัยเด็ก พอมาเจอครูบาอาจารย์ที่มีความเจนจบแบบนี้ก็ ทำให้เรายึดมั่นถือมั่นครูบาอาจารย์มากขึ้น บางคนอาจจะถามว่ายึดมั่นถือมั่นแบบนี้มันจะดีเหรอ ไอ้การยึดมั่นที่มันไม่ดีนะคือยึดมั่นในเรื่องของความชั่ว แต่นี้เนี่ยเรานึกถึงยึดมั่นถือมั่นในคุณความดีของครูบาอาจารย์ ไม่ใช่การยึดมั่นไปทำความชั่ว เหมือนที่คนบอกว่าอย่าไปยึดติดวัตถุมงคล ก็เลยถามบอกว่า ถ้าไม่ยึดติดวัตถุมงคลจะไปยึดติดวัตถุอัปมงคลเหรอ ระหว่างยึดติดพระเครื่องยึดติดวัตถุมงคลกับไปยึดติด สุรา ยึดติดบุหรี่ ยึดติดการเที่ยวเตร่การพนันแบบไหนมันดีกว่ากัน ยึดติดในวัตถุมงคลก็ยังดีกว่าการไปยึดติดในวัตถุอัปมงคล บางคนเนี่ยวัตถุมงคลไม่ยึดติดแต่ดันไปติดวัตถุอัปมงคล แบบนี้มันก็ไม่เป็นมงคลแก่ชีวิต พอเราได้ศึกษาคำสอนศึกษาปฏิปทาปฏิบัติของพระสงฆ์ครูบาอาจารย์มากๆเข้า มันก็เกิดความรู้สึกศรัทธา ศรัทธาในความดีของท่าน ศรัทธาในความสามารถของท่านว่าท่านทำอย่างนี้ได้ยังไง บทสรุปก็คือท่านเป็นผู้รักษาศีลดี ท่านเป็นผู้เจริญสมาธิภาวนาดีท่านจึงเป็นผู้มีพลังจิตดีมีฌานสมาบัตินั่นเอง จึงมีความสามารถพิเศษมากมาย ถ้าใครอยากจะทราบก็ต้องศึกษากันครูบาอาจารย์ที่ดีๆนะมีมีอยู่ทั่วประเทศไทยทั่วโลกก็ต้องลองศึกษาจากสื่อ ต่างๆจากหนังสือจากคำสอนจากภาพวิดีโอที่ลูกศิษย์ลูกหาได้เคยถ่ายทำกันไว้ก็จะได้รู้เรื่องราวกันเอง สำหรับสังฆานุสติกรรมฐานที่ตราตรึงใจอาตมามากในช่วงขณะนั้น ก็คือเรื่องการ ยึดมั่นถือมั่นในครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงพ่อฤาษีลิงดำ รู้สึกได้เลยว่ายอมรับนับถือท่านอย่างมอบกายถวายชีวิตว่าเป็นครูบาอาจารย์องค์ต้นในชีวิตของการเกิดมาชาตินี้เลย รู้จักในหนังสือพิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็ได้ไปวัดปี สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามปีจนท่านท่านมรณภาพ ยิ่งศึกษาก็ยิ่งศรัทธามากขึ้นมันเป็นสังฆานุสติกรรมฐานที่เกิดขึ้นมาในใจ ในเมื่อมีความศรัทธามาก ตามรูปแบบของ เอ่อคนที่ยึดมั่นถือมั่นในวัตถุเราก็ต้องหาวัตถุมงคลมาพกพาคล้องคอติดตัว ในช่วงนั้นก็บูชาเหรียญหลวงปู่ปานวัดบางนมโคเป็นเหรียญสีทองรูปไข่ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าจะเป็นรุ่นร้อยปีหลวงปู่ปานหรือยังไงก็จำไม่ได้ไม่ไม่ทราบ เป็นรูปไข่นำมาอัดกรอบของคอใส่ใส่สร้อยไว้ อีกข้างหนึ่งด้านด้าน ด้านขวานี่เป็นเหรียญหลวงปู่ปานด้านซ้ายเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำข้างหลังเป็นยันกรอบเพชร ตรงกลางตรงกลางนี้เป็นสมเด็จองค์ปฐม ซึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านปลุกเสก ก็คล้องใส่สร้อยเป็นประจำก็นำสามองค์เนี่ยมาใส่กรอบของคอไว้ มีใส่สร้อยสแตนเลสอยู่ก็คล้องอย่างนี้เป็นประจำจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสาม สิบหก สามหก สามเจ็ด ในช่วงนั้นไปเรียนปริญญาตรี วิทยาศาสตร์อยู่ที่ มหาวิทยาลัยนเรศวรอำเภอเมืองพิษณุโลก ก็ ยังก็ทำให้มีโอกาสได้ไปวัดท่าซุงง่ายขึ้นเพราะว่าการไปอยู่พิษณุโลกเนี่ยเดินทางไปอุทัยธานีมันก็ง่าย มีอยู่วันหนึ่งในช่วงประมาณปี สามหก สามเจ็ด ก็บรรดาเพื่อนๆแล้วก็ตัวอาตมาเอง ก็ไป เอ่อเล่นน้ำ ที่น้ำตกสกุโนทยานที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ปรากฏว่าช่วงนั้นเป็นช่วงน้ำกำลังเยอะ ก็ไปเล่นน้ำกันแล้วก็ ไม่รู้ว่าน้ำตรงไหนมันลึกบ้างตรงไหนมันตื้นบ้าง ก็ปรากฏว่ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ปรากฏว่ายน้ำไปกลางน้ำแล้วจมหายไปเฉยเลยกลางน้ำด้วยสัญชาตญาณของเราเราก็คิดว่าตอนนั้นเนี่ยเขาคงจะต้องใกล้ตายแล้วแล้วก็โดดลงไปกลางน้ำโดยที่ไม่ทันได้คิดว่าตรงนั้นมันจะลึกหรือมันจะตื้น ไอ้เพื่อนคนอื่นก็กำลังตกตะลึงอยู่ก็ไม่มีใครกล้าโดดมา เราก็โดดเข้าไปช่วยไอ้คนที่กำลังตกน้ำอยู่เนี่ยสติจะไม่มีพอเราเข้าไปปั๊บถ้าเข้าไม่ถูกทางถ้าเข้าด้านหน้าเขาจะกดเราและถีบเราลงใต้น้ำ วิธีการช่วยต้องไปช่วยทางด้านหลัง แต่ตอนนั้นเราก็ตั้งสติไม่ถูกเหมือนกันต้องการจะช่วยชีวิตเขาอย่างเดียวไปปั๊บก็ไปข้างหน้าปรากฏเขาก็จับเรากดแล้วก็ถีบเราลงไปใต้น้ำ ไอ้ตัวเราเองก็ไปติดอยู่โขดหินใต้น้ำขาเนี่ยไปคาอยู่โขดหินข้างล่างแล้วไม่สามารถดันตัวมาได้และเขาก็ขี่คอเราอยู่ข้างบน ไม่สามารถจะดันตัวขึ้นมาได้ ผ่านไปพักใหญ่ก็ปรากฏว่าขึ้นมาไม่ได้ก็หายใจไม่ออก ความที่เรามีสังฆานุสติกรรมฐานในหลวงปู่ปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นปกติ ภาพของสมเด็จมถมซึ่งอยู่ในสายสร้อยเราเหรียญหลวงปู่ปานและหลวงพ่อฤาษีลิงดำขึ้นมาในใจทันที นึกในใจหลวงปู่ครับหลวงพ่อครับชีวิตนี้ผมคงจะ ไม่มีโอกาสได้สร้างบารมีต่อขอลาหลวงปู่หลวงพ่อเพียงเท่านี้ เกิดไปชาติหน้าก็ขอให้ได้เจอครูบาอาจารย์ดีๆอีก เท่านั้นเองพอนึกอย่างนี้ปั๊บไอ้ขาที่มันติดอยู่ในโขดหินปรากฏว่าหลุดออกมาโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วตัวเองก็ลอยขึ้นมาข้างบนเพื่อนก็ลงไปไปจมอยู่ใต้น้ำ แล้วขณะที่เราลอยขึ้นมาบนผิวน้ำก็เป็นความโชคดีด้วยบุญกุศลใดก็ไม่ทราบมีลมพัด ทำให้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆนั้นกิ่งมันโน้มลงมาถึงผิวน้ำ เราก็เอามือจับกิ่งนั้นแล้วก็ดำลงไปเอาเท้าควานควานหาเพื่อน เมื่อเจอว่าเพื่อนนอนกองอยู่ใต้น้ำก็ดำลงไปโดยที่เอามือจับกิ่งไม้นั่นไปด้วย เอามือไปโอบเพื่อนดึงขึ้นมา ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์กิ่งไม้มันก็ดึงขึ้นมาดึงตัวเราขึ้นมาด้วย เอาเพื่อนขึ้นมาข้างบนได้ตัวเราก็ปลอดภัยตัวเพื่อนก็ปลอดภัย เป็นความอัศจรรย์มากในเรื่องสังฆานุสติกรรมฐานที่พบเจอมาด้วยตัวเอง
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ